เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรของคุณพ่อกันยงแซ่ลีปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว และคุณแม่เอียะแซ่ลีปัจจุบันอายุ แปดสิบเก้า ปี อาศัยอยู่ที่จังหวัดลำพูน ไลออนประหยัดศิรภาพันธ์เป็นบุตรคนที่สี่จากพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวน เก้า คน โดยครอบครัวของไลออนประหยัดศิรภาพันธ์มีฐานะปานกลาง ประกอบกับเป็นคนที่มุ่งมั่นจะยกระดับฐานะของครอบครัวให้ดีขึ้น จึงได้เดินทางเข้ามายังกรุงเทพมหานครเพื่อประกอบสัมมาชีพ โดยเริ่มจากการเป็นเซลล์และเก็บหอมรอมริบจนกระทั่งสามารถเป็นเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัยได้ ต่อมาได้พบรักและสมรสกับไลออนอุมาสิรินภาพันธ์ และเนื่องด้วยไลออนประหยัดศิรภาพันธ์และไลออนอุมาศิรภาพันธ์มีจิตสาธารณะและมีจิตให้บริการช่วยเหลือสังคมด้วยกันทั้งคู่ จึงได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสโมสรไลออนพลับพลาไชยกรุงเทพภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยไลออนประหยัดสิรินภาพันธ์ได้ดำรงตำแหน่งสำคัญดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรไลออนพลับพลาไชยกรุงเทพ ภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายพิธีการ ภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งเลขาธิการภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายพัฒนาการเป็นผู้นำ ภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง จี เอ ที Area Leader ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปัจจุบัน ได้เป็นวิทยากรสโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง และภาครวม ตลอดมาไลออนประหยัดศิรินภาพันธ์และไลออนอุมาสิรินภาพันธ์ได้มุ่งมั่นให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือกิจกรรมทางสังคมของสโมสรเรื่อยมา จวบจนไลออนอุมาสิรินภาพันธ์ได้เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งสร้างความเสียใจให้กับไลออนประหยัดศิรินภาพันธ์เป็นอย่างมาก แต่ด้วยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและมีจิตมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคม จึงได้เข้าร่วมกิจกรรมของทางสโมสรอย่างต่อเนื่อง โดยได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้ว่าการไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย จี เอ ที Area Leader ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบหก และยังคงเหลือวาระอีกหนึ่งเดือน ก่อนที่จะเสียชีวิตลงอย่างสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ด้วยอาการหัวใจล้มเหลว สิริอายุได้ หกสิบสาม ปี หก เดือน ซึ่งสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับญาติพี่น้องและหลานๆทุกคนเป็นอย่างมาก แม้ไลออนประหยัดศรีนภาพันธ์ได้จากพวกเราไปแล้ว แต่ยังคงเหลือคุณงามความดีที่ไลออนประหยัดศรีนภาพันธ์ได้กระทำไว้ ซึ่งยังคงประทับอยู่ในความทรงจำของญาติพี่น้อง และเพื่อนๆทุกคนอย่างไม่มีวันลืม จากประวัติของท่านไลออนศรีนภาพันธ์ที่ได้สร้างคุณงามความดีนานับประการให้แก่สังคม ทางไลออนสากลจึงได้มอบเหรียญรางวัลพิเศษ Medal of Honor เพื่อประกาศเชิดชูเกียรติให้แก่ท่านไลออนประหยัดศรีนภาพันธ์ ประธานสภาผู้ว่าการไลออนสากลภาพรวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย จี เอ จี Area Leader ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายประเสริฐศิรินภาพันธ์ น้องชาย รับมอบเหรียญรางวัลพิเศษ Medal of Honor แทนท่านไลออนประหยัดด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญ อดีตกรรมการอำนวยการไลออนสากล ไลออนสมศักดิ์ โลวิสุทธิ์ เป็นผู้มอบรางวัลครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับใน ลำดับต่อไปนะครับ จะขอเรียนเชิญ ผู้ที่เอ่ยนิรนามต่อไปนี้นะฮะขึ้น ทอดผ้าบังสุกุล